ค่ะ ก็มาถึงช่วงของ SATI TALK นะคะ วันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ว่าด้วย Unconditional love why it's so important นะคะ คือหลายๆคนเนี่ย หลายๆคนได้เคยเห็น ได้เคยได้ยิน ไม่ใช่ได้เคยเห็น ได้เคยได้ยินเนาะ เรา ได้ยินคำว่าความรักที่บริสุทธิ์อ่ะมันเนิ่นนาน แล้วก็เป็นธีมที่แบบอาจจะแบบเฮ้ยเก่าไปหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ จริงๆอ่ะเรื่องความรักที่บริสุทธิ์เนาะไม่มีทางที่จะเก่าไปนะ ยังพูดได้ทุกยุคทุกสมัย เพราะว่า คือใน ก่อนที่เราจะถึงความรักที่บริสุทธิ์อ่ะมันก็ต้องผ่านความรักที่ไม่บริสุทธิ์มาก่อนใช่ไหมคะ และสิ่งนั้นนะเป็นทุกข์สำหรับเรารู้สึกว่า เป็นทุกข์สำหรับคนทั่วโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าทันสมัยอยู่เสมอที่เราจะมาพูดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง meaning ก่อนละกันว่า unconditional love เนี่ยมันคืออะไร มันไม่เหมือนกับรักที่ไม่บริสุทธิ์ยังไงคะดีเจแพตตี้
For me, the meaning of unconditional love is accepting the person truly for how they are, accepting their faults, whether in the past they've done something to hurt you, you're able to forgive them. And if they do decide to move on, whether that's relationships, whether that's friendships, family that don't understand you, you still are there for them. You still wish them the best. There's no what they call bad beef. There's no bad feelings. If they, for example, think that you're not the right person for them, you're okay with that. You believe that if they move on and they find someone better than you, you're happy for them. If your friends think that you're not supportive enough and they don't talk to you, you wish them the best. You don't get angry. You're not upset about it. Or if your family don't understand you, you still love them for who they are, even if they sometimes disagree with your feelings or if you disagree with them, you're able to come back to the family table and still have a meal together. You put away your views, your bad beef, and you still accept them for who they are, not for who you want them to be.
จริงๆก็เหมือนกับในช่วงที่แล้วเลยเนาะในช่วง My Melody นะคะก็คือจริงๆแล้วอ่ะความรักที่บริสุทธิ์นะมันไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเลย มันก็คือไม่จำเป็นว่าเขาต้องหน้าตายังไงการงานยังไง background ยังไงเนาะ เป็นคนยังไงนะแต่จริงๆอ่ะ เหมือนมันเป็นเครื่องมือที่เราจะหาความสวยงามได้จากทุกๆคนเนาะเหมือนว่าจริงๆอะค่ะในโลกนี้เราเชื่อว่ามันไม่มีคนที่แบบโอ้โหไม่ดี 100% ว่าคนที่ดี 100% อะทุกคนเป็น mix of something อยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นอะคนที่ เขาเรียกว่าจะมีความรักที่บริสุทธิ์ให้กันนะมันคือคนที่มองข้ามความไม่ดีเนาะแล้วมองแต่ในสิ่งที่ดี แล้วมากไปกว่านั้นคือเข้าใจในความไม่ดีนั้นนะคะ เราคิดสำหรับเรานะเราคิดว่าในทุกๆความ อย่าเรียกว่าความไม่ดีเลยในทุกๆสิ่งที่มันอาจจะ ไม่เป็นธรรมชาติของแต่ละคนเนาะอย่างเช่นสมมติคนนี้โกรธมากเกินไปคนนี้เสียใจมากเกินไปเรารู้สึกว่ามันมาจากความ เสียใจของทุกๆคนทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นความโกรธน้อยใจเสียใจ อาจจะกังวลอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมาจาก ความเจ็บปวดบางอย่างในใจเราทั้งนั้นเนาะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราเข้าใจในสิ่งนี้ค่ะว่าทุกๆความไม่ perfect อะหรือว่าทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะมันมีสาเหตุทางนั้นโดยเฉพาะ ความแบบอาจจะเรียกว่าด้านที่ไม่ดีหรือว่าด้านที่แบบว่าเป็น จุดอ่อนจุดด้อยเนาะของคนคนนึงอะมันมาจากความเสียใจทางนั้นนะคะเราจะพยายามเข้าใจอะ พอเข้าใจแล้วมันก็ยังไงอะมันก็ไม่มีอะไรมาแทรกกลางระหว่างเราเพราะมันเข้าใจไปแล้วคำว่าเข้าใจมันไม่จำเป็นว่าต้องผิดต้องถูกนะคะมันไม่มี definition อะไรเลยเข้าใจคือเข้าใจถึงจะผิดแต่เข้าใจมันก็จบนะสำหรับเรานะความเข้าใจ มันก็เลยเป็น อย่างนึงนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักละกันพอเรา เข้าใจคนคนนึงอะณจุดๆนั้นมันก็ กลายเป็นความรักที่บริสุทธิ์ไปแล้วอะเพราะมันก็ยังไงพอเราเข้าใจเราก็จะสามารถรักคนคนนั้นได้อย่างเต็มหัวใจอะถ้าเรายังไม่เข้าใจอะ มันเหมือนมันมีอะไรมาแทรกกลางระหว่างใจเราเนาะ และยิ่งโดยเฉพาะกับคนที่เราจะสังเกตตัวเองได้เลยนะคะถ้าสำหรับคนที่เราพยายามจะเข้าใจเขาอะยิ่งพยายามจะเข้าใจเขามากเท่าไหร่นะแบบที่ไม่ได้พยายามมากเกินไปนะหมายความว่าค่อยๆดูเขาไปอดทนเรียนรู้เขาอะเรียนรู้คนคนนึงเรารู้สึกว่านั่นน่ะคือความรักที่บริสุทธิ์เนาะ แล้วเราก็ไม่ได้บังคับไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะคะก็เหมือนเราเติบโตไปด้วยกันเราก็จะคอย support คนคนนี้ไปตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ ทีนี้ค่ะ มันไม่ใช่ ทุกเหตุการณ์เนาะที่เราจะรู้สึกว่า เหมือนความสัมพันธ์มันราบรื่นอะ บางทีมันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันก็มีบางทีมันมีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า plot twist มากๆเลยไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเนาะ อย่างขอยกตัวอย่างเคสนะคะของผู้หญิงคนนึงเนาะซึ่งเหมือนผู้ชายคนนี้นะคะ เขาอาจจะ มีความป่วยผู้ชายคนนี้คือป่วยเนาะผู้หญิงก็ยอมสละอวัยวะเพื่อที่จะรักษาผู้ชายคนนี้แต่พออยู่มาวันนึงพบว่าผู้ชายคนนี้ ไปนอกใจแล้วก็ไปมีคนอื่น อันนี้ก็ เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดเนาะแต่จริงๆอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นการสละอวัยวะนะแต่เป็นตัวอย่างที่เห็นชัดว่า บางทีเมื่อเรามอบความรักที่บริสุทธิ์ให้ใครแล้วอะบางทีมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้รับสิ่งนั้นกลับมานะ ทีเนี้ยเราจะจัดการกับตัวเราใจเรายังไงเนาะเพื่อให้เราเป็นผู้ที่มีความรักที่บริสุทธิ์ตามหัวข้อในวันนี้เนาะคือจริงๆนะคะถามว่าความสำคัญของความรักที่บริสุทธิ์มันคืออะไรเนาะ คือ เราคิดว่าความรักเป็นสิ่งหนึ่งในเป็น เราคิดว่าความรักเป็นสิ่งหนึ่งที่มีค่าที่สุดในโลกใบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะหลายๆคนน่ะรวมถึงเราด้วยเนาะ ก็อยากจะเก็บรักษาความรักที่ดีๆเอาไว้นะคะ แต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นความทรงจำที่ไม่ดีขึ้นมา เราจะทำยังไงดีให้เรายังรักษาความรักอะให้มันเป็นสิ่งที่ดีงามในใจเราได้เสมอ เหมือนรักษาสิ่งนี้ให้เป็นสิ่งที่ดีไม่ได้กลายเป็นความทรงจำที่มันเลวร้ายอะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความรักในใจเราแล้วอะ เมื่อนั้นน่ะเราก็เหมือนห่างจากความเป็นตัวเราไปเรื่อยๆเนาะ เพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนน่ะในใจลึกๆแล้วอะมีความรักให้กับทุกๆคนเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อความรักที่บริสุทธิ์มันหาไม่เจอแล้วในใจเราอะ เราคิดว่านั่น SOS แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะนี่ก็อาจจะเป็นความสำคัญของความรักที่บริสุทธิ์นะ ทีนี้เรากลับมาในหัวข้อของเรา เมื่อบางทีบางเหตุการณ์ไม่เป็นไปแบบใจเราอะ แล้วเราให้ความรักบริสุทธิ์ไปแล้วอะ เมื่อนั้นเราจะจัดการใจตัวเองยังไงดี น่าสนใจนะ ดีเจแพตตี้
Right, so how do we cope with disappointment? If we expect nothing from anyone, then you're never disappointed. But because we have expectations that they have to act a certain way or return a favor, or they have to show some sort of gratitude to us. If we expect that and it doesn't happen, we feel disappointed. So I feel that when you show unconditional love, don't expect anything from anyone. Let it settle in the heart. What I mean is that when you do something for someone, like a good gesture, you don't expect anything in return. You're happy from in the heart. You're happy when you're able to not expect anyone, not expect anything from anyone. Because a lot of the times in this busy world we live in, we always do something in return, whether that's like a salary or connections, whatever it is. Very little do people have a genuine intention. So if you want to cope with disappointment, I would say that expect nothing from anyone. Don't expect anything. Let you give with a whole heart.
ค่ะ ก็เห็นด้วยกับ ดีเจแพตตี้มากๆเลยนะ เพราะรู้สึกว่า จริงๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบตัวเองได้นะคะเมื่อไรที่เรารู้สึกว่าเรารักอย่างบริสุทธิ์แล้วเนี่ยแต่มันยังเจ็บอยู่อะเมื่อทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิดเนาะเมื่อนั้นเราก็อาจจะสังเกตได้นิดนึงนะว่ามันอาจจะไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์แล้วเพราะจริงๆถ้าเป็นความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยมันจะต้องไม่เสียใจเนาะ คือความรักที่บริสุทธิ์เราคิดว่าให้ไปแล้วนะคะไม่ต้องคิดเลยว่าจะได้อะไรกลับมาเหมือนว่าให้แล้วลืมไปเลยให้เราไม่ได้หวังอะไรกลับมาจริงๆเนาะตราบใดที่เรายังแอบหวังเล็กๆอย่างเงี้ยเมื่อนั้นมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้วเนาะจริงๆเราคิดว่า มันก็ ไม่สามารถที่จะ define ได้นะคะว่าความรักครอบครัวเป็นความรักที่บริสุทธิ์หรือว่าความรักของเพื่อนเป็นความรักที่บริสุทธิ์เราคิดว่ามันคือแล้วแต่คนเลย เพราะอย่างที่เราบอกเนาะความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความคาดหวังใช่ไหมจริงๆพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องก็ยังคงคาดหวังต่อกันได้เนาะหรือว่าเป็นเพื่อนก็ยังคงคาดหวังต่อกันได้นะจริงๆเราก็ควรจะเราคิดว่า hope for the best อะคือทำทุกๆความสัมพันธ์ให้เป็นความรักที่บริสุทธิ์เนาะเพราะเมื่อนั้นนะความรักจะไม่ทำให้เราทุกข์อีกต่อไปนะเมื่อนั้นความรักจะมีแต่การให้และสำคัญที่สุดคือผู้ให้คือผู้ที่ได้รับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกความสัมพันธ์เราว่ามองไปถึงจุดที่สูงที่สุดคืออยากให้ความรักที่บริสุทธิ์มันเกิดขึ้นในทุกๆความสำคัญ ในทุกๆความสัมพันธ์กับทุกๆคนนะเราว่าเมื่อนั้นนะคนที่มีความสุขที่สุดอะมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคือตัวเรา
Yeah, like what DJ Bobby was saying is don't have any requirements or prerequisites when you help someone, even with your family or your friends. Be a giver and let it be settled in the heart so you don't expect anything from anyone. And then you won't be disappointed, because the difference between expectation and reality, that gap is disappointment. But if you're able to have those two values equate or be similar, then you'll have no disappointment.
ก็ในวันนี้นะเราคิดว่าหลายๆท่านน่าจะเข้าใจความหมายของคำว่าความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็จริงๆอะเรารู้สึกว่าหลายๆท่านน่ะเข้าใจอยู่แล้วแหละแต่วันนี้ได้กลับมาพูดคุยกับสิ่งนี้อย่างจริงจังเนาะแล้วก็ให้เรารู้ว่า คือเราคิดว่าในวันนี้เราพูดในถึงค่อนข้างในเกือบทุกๆแง่มุมของมันเนาะในแง่มุมที่มีความสุขสมหวังกับในแง่มุมที่อาจจะ พลิกล็อกไม่มีความสุขเลยก็ได้นะแต่เราว่า สิ่งหนึ่งนะความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยโดยส่วนตัวในตัวเขาเองเขาเข้มแข็งนะเขาจะไม่สั่นคลอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากที่จะมีความรักที่บริสุทธิ์ให้คนอื่นนะก็ต้องเข้มแข็งเนาะไม่สั่นคลอนไม่หวั่นไหวนะคะเหมือนกับว่าเราให้ของขวัญกับทุกๆคนด้วยความรักของเรานะก็วันนี้หวังว่าหลายๆท่านเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก SATI TALK ของเราไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยส่งความรักที่บริสุทธิ์ให้กับทุกๆคนเนาะให้กับกันและกันให้กับคนใกล้ชิดให้กับคนทั่วไปให้กับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เพิ่งเจอกันก็ได้นะเราคิดว่าโลกเนี้ยจะสวยงาม แล้วก็มีความสุขนะคะแล้วก็สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกเลยนะตัวเราเองนี่แหละจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเลยนะถ้าเราให้ความรักที่บริสุทธิ์กับทุกๆคนค่ะ